ชั่นของแพนด้าพี่สาวหนูอยากให้ดู อะไร
ML21
ML21 ML21 ไม่ได้ติดกระดุม ไม่ได้ติดกระดุมไว้ให้ลูกค้าเสื้อกั๊กยีนนะคะ กั๊กยีนนะพี่เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะแขนกุดยีนอย่างนี้ตัวสั้นตัวยาวคะเลย
ดู
โห
สวยมาก
แม่เอ๋ย สวยตะโกน เนี่ยสวยตะโกนมากเท่าไหร่เนี่ยลูกนี้
1,900ค่ะ
ฮะ
1,900
แม่ 1,900 บาทเสื้อกั๊กยีนยกลูก45 โล นะคะยกลูก45 โลนะพี่ 1,900 นะคะ พี่ขา โทษนะ สวยมาก อันเนี้ยสามารถเอาไปทำแบบ ใส่กับเชิ้ตใส่กับเสื้อยืดก็ได้
แก๊ป
เอารหัส CF มาเลยลูก สักครู่นะน้องทำรหัสไม่ทันแม่ <laughs> พี่กัลยาณีรับรีวิวเดี๋ยวรอหนูให้รหัสนะแม่นะเดี๋ยวพี่กัลยาณีรอพิมพ์รหัสนะแป๊บนึงนะ1,900ลูกค้า 1,900เอง อุ้ยอันนี้เดี๋ยวพลอยใส่พลอยลองใส่ตัวสีดำให้ดูแม่สวย ใส่เป็นอย่างนี้ได้ป่ะ แป๊บหนึ่ง
ลูกรีวิวขอไข่03ค่ะ
ลูกรีวิวขอไข่03ค่ะพี่กัลยาณีพี่กัลยา พี่กัลยาณี
21จ้า
พิมพ์ นะคะ ขอไข่
03ค่ะ
03ค่ะพี่กัลยาณีพิมพ์ขอไข่03ให้พลอยน้องสวยมากอุ้ยตายฉันจะถอดใส่อยู่งี้หรอ แม่ดูใส่กับสเวตเตอร์ถ้าข้างในมันคิดว่าเป็นเสื้อยืดสักตัวหนึ่งเนาะน่ารักเลยเสื้อกั๊กน่ารักเลยนี่กั๊กยีน1,900คุณนา
เหมือนพี่โป่งแล้วก็อีกแล้วก็อีก
อย่าเหมือนแต่เหมือนพี่ปง
รีวายครับ
พี่ขอโทษแพรไอ้ว่าไม่อย่าล้อเพื่อนก็สวยในแบบของเพื่อนแกไอ้บาปไอ้พวกบาปลูกใหม่รหัสอะไรนะ
ยอยักษ์81
ยอยักษ์81เหลือกี่ลูก
เหลือ26
มาเลย F ได้ยอยักษ์81ลูกค้าโอ้ยชอบขอบว่ะชอบตัวขอบแบบ hoodie ก็น่ารัก แบบ hoodie เนี่ยแล้วเราก็หยิบแต่ละตัวไอ้เด็กทรงช่าง แล้วก็เขาก็ว่าเป็นพี่โป่งก็งอน <laughs> เน็ตช้ามาก <laughs> เน็ตช้า วิตูดออกแป๊บนึงสเวตเตอร์มันขึ้นมา นี่ โอ้ยโอ้ยเหงื่อเข้าตานี่ นะคะ ใครเอาลูกใหม่ยอยักษ์81ค่ะพี่ โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันไม่เห็นเหมือนพี่พลอยเลยวะ
เอา แกก็
ไอ้อะไรเหมือนอะไรก็ไม่รู้
<laughs> แกหาทรงตัวใหญ่ๆสิ หาตัวใหญ่ๆเออหนูหาตัวใหญ่ คือข้างในหนูมันเป็นเสื้อพนักงานน่ะลูกหนูจะใส่เสื้อยืดมาวันไหน <laughs> 1,900พี่ น่าเล่นนะ แต่ว่าอันนี้อาจจะต้องแบบคนขายยีนเนาะหรือว่าล่าร้านเราเป็น feel แฟชั่นวินเทจอยู่แล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยน่าเล่นถึงจะน่าเล่นเออขอบก็สวยนะ เนาะสวยเนาะสวยเนาะ match ดีๆแฟชั่นจ๋าเลยตัวเนี้ย ลูกค้ามันจะต่างกับงานญี่ปุ่นมากๆเลยถ้าเกิดส่วนใหญ่งานญี่ปุ่นมันจะไปออกไอ้นี่เนาะในกระสอบพวกแจ็คยีนอะกักกระปนไปด้วย1,900พี่ ชอบแบบไอตัวหลายกระเป๋ามากเลยอะไอตัวที่มันแบบกระเป๋าเยอะๆมันจะ feel เหมือนเสื้อกั๊กกั๊กตกปลากั๊กคาโก้ feel นั้นเลยลูกค้า
งานเซ็ตให้ทำรหัสยังไงดี
อ๋อเดี๋ยวหนูทำรหัสไว้เลยก็ได้แล้วหนูก็ทำตารางเลย เดี๋ยวหนูตามน้องเซลให้นะคะพี่สาวแป๊บนึงนะคะ ตะวันตะวัน เออ นี่ ลูกค้า 1,900ค่ะพี่สาว 1,900ใครจะ FF มา ยีนค้าสีนะอุ๊ยไอ้นี้ตัวนี้สวยตัวนี้สวยเออเป็น feel ลายๆด้วยสวยมาก ใช่ไหมใช่โอ้ใช่มีงานคาวบอยปีนี้หนูยังไม่เห็นไอ้นี่เลยอะ ตรงไอ้อะไรนะไทยเดนมาร์กใช่ไหม ใช่ปะวะเออปกติเขาจะจัดงานคาวบอยตรงมวกเหล็กอะ ปีเนี่ยตั้งแต่หนูมาอยู่แถวเนี้ยแม่หนูไม่ได้กลับไปทางโซนไม่ได้ขึ้นไปเที่ยวเลยไม่ได้ขึ้นไปเที่ยวเลยเออแต่ทางนั้นน่ะดูเดือดเนาะเขาใส่คาวบอยกันสวยมากเขาใส่เก๋เขาใส่คาวบอยกันยีนขากระดิ่งนะ เออควบมงควบม้าแต่ก่อนนี้เขาจะมีตรงก่อนถึงฟาร์มโชคชัยใช่ไหม
มีด้วยเหรอ
เธอไม่ได้อยู่แถวนี้หรอไอเด็กคลองแปด เขามีจ้า สระบุรีดินแดนคาวบอยแกฟาร์มโชคชัยอยู่ติดกับปากช่องหน่อยเดียวอ๋อแล้วเขามีงานคาวบอยเขาใส่คาวบอยกันแบบเต็มที่มากใช่แล้วก็เป็นแบบงานโคนมอะไรเงี้ยเออ นางเป็น feel งานโคนมมีสายเดี่ยวไหมคะเป็นสายเดี่ยวผ้ายืดหรือสายเดี่ยวไหมพรมดีคะพี่ มีทั้งคู่เลย นะยกเว้นงานญี่ปุ่นงานญี่ปุ่นรอจองนะคะพี่จ๋าเสื้อยืด USA มีไหมเสื้อยืด USA ตอนนี้ของหมดแม้แต่ท่านหนูมีเหลืออยู่เสื้อยืดหนูจะเหลือแค่รุ่นมัดย้อมรุ่นเดียวเลยพี่นะคะเป็นรุ่นมัดย้อมได้ไหมเก๋ <laughs> รุ่นมัดย้อมก็สวยอุ้ยนี่กระไหลกระเป๋าสวยค่ะพี่สาว ราคา1,900 นะคะไหมพรมสายเดี่ยวไหมพรมมีค่ะถ้าเป็นของป้ายบูจะอยู่ที่ 3,200 หรือว่าป้ายคิงก็ได้ป้ายคิงจะเป็นราคาโปร 2,900 อุ้ยสวยนะเก๋ ลูกค้าสวยว่ะ สวยว่ะ
นี่แต่งคอ
แต่พออยากชอบตัวที่ใส่อยู่มากเลย ตัวที่ใส่นะพี่ <laughs> สวยสวย คาร์ดิแกนบางมีไหมคะคาร์ดิแกนบางมีค่ะพี่ มีนะคาร์ดิแกนบางมีงานญี่ปุ่น100 โล 3,500 งาน แพนด้าเลดคิงบูน่าจะมีครบเลยน่าจะมีครบเลยเป็นพวกงานสีสีลูกค้า สีสีงานจีนจะไม่ค่อยลุ้นแบรนด์นะคะแต่ว่าลุ้นทรงขอบลุ้น สีสันเยอะพาสเทลสีน่ารักน่ารักนี่ก็นี่อันนี้ก็เป็นกระเป๋าอันนี้ก็สวย อ๋อนี่ทรงสวยกางเกงทำงานมีไหมคะเป็นพวก feel กางเกง cotton ได้ไหมคะพี่กางเกง cotton กางเกงโพลีนะ กางเกงโพลีได้นะ cotton โพลีจะ มีกางเกงวินเทจลูกค้ากางเกงวินเทจอยู่ที่ 2,900 โพลีวินเทจป้ายโกดอะตัว 416อะลูกค้ายังมีของนะคะ 2,900 พี่สาวทักไปขอดูรีวิวได้เลยนะตัวนั้นยังมีอยู่พอแนะนำมากถูกถูกถูกมากเลยลูก90 โลมีชุดเดทไหมคะชุดเดทมีค่ะพี่อีฟชุดเดทจะมีหลายเกรดมาก มีทั้งเดี๋ยวตอบคำถามเสื้อยืดก่อนเนาะ <laughs> พี่สมพรเสื้อยืดเมกาตอนนี้อาจจะอีกสักพักใหญ่ๆเลยค่ะน่าจะประมาณ2 หรือ 3 เดือนเลยลูกค้า US ไม่ได้มาประจำแม่ตอนนี้หนูรอเขาผลิตเต็มตู้แล้วจะได้ส่งมานะคะส่วนชุดเดทพี่อีฟนะคะชุดเดทจะมีหลายเกรดชุดเดททำงานเดทธรรมดาลำลองก็จะเป็นสไตล์งานญี่ปุ่นแต่ถ้าอยากได้แบบว่าอยากได้งานแฟชั่นเลยพลอยแนะนำป้ายแพนด้าจะมีอยู่2รุ่นคือเดทเวียดนามและเดทโพลีชีฟองค่ะชีฟองก็จะเน้นลายดอกเลยนะเน้นลายดอกเลยก็ทรงคาเฟ่เหมือนกันทรงเกาหลีเหมือนกันแต่แค่ว่าจะเป็นผ้าชีฟองลายดอกจะเยอะนะคะหรือว่าชอบเป็นเดทรุ่นเวียดนามL83 อ่ะเดทเวียดนามสวยมาก 5,900 จะถูกกว่ารุ่นชีฟองนะชีฟอง 6,500 หรือ 6,900 นี่แหละประมาณนี้แล้วก็รุ่นเดทเวียดนามอ่ะจะอยู่ที่ 5,900 ลูกค้า ให้พลอยแนะนำอ่ะพลอยแนะนำตัวสวยไปเลยนะแม่สวยแบบอลังสวยแบบแม่ขึ้น150ได้เลยก็คือรุ่น2ตู้2รุ่นที่พี่อ๋อแซ่บๆติด นั่นแหละงานน่ารักคาเฟ่งานน่ารักลูกคุณหนูค่ะ เป็นแบบ แขนตุ๊กตา feel นั้นแต่ถ้างานแซบอะงานแซบตอนเนี้ยพี่สาวอยากได้แบบ cotton เลยอนอะแม่ไปเดท9 บาท <laughs> แต่เดท9 บาทอาจจะแบบไม่ได้แซบทุกตัวนะ <laughs> แต่มันจะไปออกรุ่นนั้นแหละมันจะไปออกรุ่นนั้นเลย เฮ้ยสวยมากตัวนี้ ได้ เอาแค่15เพราะว่ามันจะมีลูกค้ารอโอนอยู่ใช่ นะคะเอาแค่15เซตโอเคมา N29B หมดแม่พี่ต้องรอเป็น